พ่อลูกเล่งหงจัดทริปกอล์ฟ อะราวเดอะเวิลด์ สี่วันสามคืน ชวนก๊วนกอล์ฟไปออกรอบประลองฝีมือกับสนามระดับแนวหน้าของเมืองดานัง สองวัน สองสนาม นมัสการเจ้าแม่กวนอิมวัดหลิงอิง นั่งเรือกระด้งสไตล์เวียดนาม เที่ยวชมเมืองฮอยอัน เรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจเราพ่อลูกเล่งหง กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับ สัปดาห์นี้เฮียซ้งจะพาไปสนุกสนานกับทริปอะไร ตามเฮียไปเที่ยวกันเลย เพื่อนๆครับ ที่มาที่หมู่บ้านหวงหลิ่งแห่งนี้ จุดหนึ่งที่เป็นเป็น signature ของเขาเลย ก็คือกระด้งฮะ นี่ฮะ กระด้งนี้นะครับ อ้าวเฮ้ย กระด้งนะครับ ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็น signature ของเขา เราจะได้เห็นนะครับคนนะครับ ที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขานำเอาพืชผัก สมุนไพรต่างๆ มาตากเอาไว้นะครับ ให้นักท่องเที่ยวอย่างพวกเราได้ท่องเที่ยวนะครับ ที่นี่มีเสน่ห์มากมาย ใครที่สนใจอยากจะเดินทางมาเที่ยวแบบนี้ บอกเลยนะครับ ต้องมาให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะจ๊ะ ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า ความสุขที่เราเดินทางมาที่นี่ คือได้เห็นความเป็นอดีตครับ อดีตของเขายังเก็บรักษาไว้ สิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของหมู่บ้านหวงหลิ่งนี้ก็คือหลังคาครับ หลังคาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ทุกหลังทุกบ้าน หลังคาจะเป็นแบบเดียวกันหมด นี่ฮะอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับ หมู่บ้านหวงหลิ่งนะครับ นี่ฮะบ้านหลังนี้ครับ มี นี่ครับเขาบอกกำแพงรักชาติ มีแผนที่ของประเทศจีนอยู่ ร้านนี้ขายสุราครับ
ยังอยู่
นี่ครับ อยากกินแบบ หนังกินกำลังภายในก็ต้องซื้อไหอย่างนี้ไปครับ